ซึ่งงานนี้พอหนุ่มเคนเห็นลุคฟันเหยินของสาวน้ำตาล ก็อดขำและอดแกล้งไม่ได้ค่ะ
ก็ไม่ไกลตัว
จริงๆอยากให้เป็นอย่างนี้ทั้งเรื่องเลย ผมชอบมาก
จะไม่
ว่าน้ำตาลลุคนี้ดูแบบ
รู้ค่ะ ก็หลายๆคนอย่างเราสองคนก็ได้คู่จิ้นว่าคู่จิ้นฟันจอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรื่อง
ครับ อันนี้คือเหมือนมาก
นี้ก็คือแบบว่า โอเค คือตอบโจทย์จะมองอะไรนะ เอาไปบ้านไหม
มันคือแบบจุดสนใจมากเวลามองหน้าแล้วเห็นฟันก่อน
ไปติดเตียงก็นั่งสังเกตเคนภูมิภูมิอะไรนักหนาชอบแกล้งน้ำตาลพิจักขณาเดี๋ยวก็แกล้งนั่นแกล้งนี่
ความรักเอ่ยถ้าเกิดมาที่ใคร
ถามเลยเคน
จะพาหัวใจข้ามฟ้าเพื่อหาคนสำคัญ
จริงๆอะเคนโดนกลั่นแกล้ง
มุสาวาทานะสี่ข้อสี่นะ
ความรักเอ่ยลองเกิดมาที่ใจ
ไม่ก็แกล้งตาลก็สนุกดีครับ
จะทำให้ใจเปี่ยมพลัง
มีอะไรให้แกล้งเยอะดี
ค่ะ
แกล้งเขาเยอะเพราะว่าแอบชอบเขาหรือเปล่า
คนสองคน แม้ต่างกันร้อยพัน
ไม่มี
กำแพงเหล่านั้นจะพัง
ไม่มี
ฟันไม่เข้า
ทลาย
ฮะ
แล้ววันหนึ่งใจฉัน
ไม่มีไม่มีโหคำนี้คำถามอะไรกันเนี่ย
หวั่นไหว เหมือนรักบังเกิดมา
ก็ทำงานด้วยกันก็เลยโกรธแน่นะ
ก็รับไม่ทัน
คือเหมือนกับว่ามีปมด้อยเหมือนกันนะคะจริง
ฉันกับเธอคนนี้
ไม่โกรธแน่นะ
นี่แค่ลิ้นและฟัน
ก็โกรธ
นี่ตาแบบ
ค่ะ
ได้มาคู่กันก็คงวุ่นวา
โตเองกับไข่ห่าน ขน
เนี่ย
ยเทวดาเจ้าขา
ตาก็ อะไรก็ไม่รู้
นั่นแหละค่ะ
จะ
นี่อะไรเนี่ย
คุณผู้ชม
อาบน้ำมาปะเนี่ย
ไต้ฝุ่นกับมินจะร้องเพลงนะตรงนี้
ความรักเอ่ยถ้าเกิดมาที่ใคร จะพาหัวใจให้ตามหา ไกลแสนไกลใจจะบินข้ามมา ข้ามฟ้าเพื่อหาคนสำคัญ
ความรักเอ่ยลองเกิดมาที่ใจ จะทำให้ใจเปลี่ยนพลัง คนสองคนแม้ต่างกันร้อยพัน กำแพงเหล่านั้นจะพังทลาย
แล้ววันหนึ่งใจฉัน หวั่นไหวเมื่อรักบังเกิดมา ที่ใจ
ทำไมเป็นคนนี้ถามฟ้าจะได้ไหม เหตุใดให้เราคู่กัน เทวดาเจ้าขาถ้าจะไปกันใหญ่เรารักกันได้ไงเป็นใครเป็นใครก็รับไม่ทัน
ฉันกับเธอคนนี้นี่คือลิ้นและฟัน ได้มาคู่กันก็คงวุ่นวาย
เทวดาเจ้าขาถ้าจะอลวนเราสองคนผจญเผชิญอะไรทำไมมากมาย
ทางอีกไกลไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง จะได้ร่วมทางอยู่เคียงข้างกัน จะรักกันได้หรือเปล่า
ได้ไหมจะรักได้ไหมได้ไหมหรือว่าไม่ได้ได้ไหมจะรักได้ไหมได้ไหมหรือว่าจะได้
ไต้ฝุ่นกับมิ้นจะร้องเพลงนะตรงนี้
ความรักเอ่ยถ้าเกิดมาที่ใคร จะพาหัวใจให้ตามหา ไกลแสนไกลใจจะบินข้ามมา ข้ามฟ้าเพื่อหาคนสำคัญ
ความรักเอ่ยลองเกิดมาที่ใจ จะทำให้ใจเปลี่ยนพลัง คนสองคนแม้ต่างกันร้อยพัน กำแพงเหล่านั้นจะพังทลาย
แล้ววันหนึ่งใจฉัน หวั่นไหวเมื่อรักบังเกิดมา ที่ใจ
ทำไมเป็นคนนี้ทางฟ้าจะได้ไหม ได้ให้เราคู่กัน เทวดาเจ้าขาถ้าจะไปกันใหญ่เรารักกันได้ไงเป็นใครเป็นใครก็รับไม่ทัน
ฉันกับเธอคนนี้นี่คือลิ้นและฟัน ได้มาคู่กันก็คงวุ่นวาย
เทวดาเจ้าขาถ้าจะอลวนเราสองคนผจญเผชิญอะไรทำไมมากมาย
ทางอีกไกลไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง จะได้ร่วมทางอยู่เคียงข้างกัน จะรักกันได้หรือเปล่า ได้ไหมจะรักได้ไหมได้ไหมหรือว่าไม่ได้ได้ไหมจะรักได้ไหมได้ไหมหรือว่าจะได้
เด็ดแน่ ลงปั๊บ เรียบร้อย เต็มเม่ง
มันรอ ไม่เห็นได้